ตลาดแล้วนะคะ Notting Hill Gate นั่นเอง เดี๋ยวเราจะพาไปเดินตลาด market นะคะ ว่าเขามีอะไรขายบ้างไปค่ะ แล้วก็เราจะเดินไปหา คนจะเยอะนิดนึงนะคะวันนี้ที่ตลาด เดี๋ยวเราจะไปกินก๋วยเตี๋ยวนะคะหิวมาก
Queres provar um bocadinho, por favor?
พอละ เขาก็จะมีบ้านสีสันสวยงาม สีชมพูอะไรอย่างเงี้ย สีชมพูสีเหลืองอ่อนสีน้ำเงินแก่ประมาณนี้นะคะ มาถึงตลาดแล้วนี่ค่ะ คนเยอะมาก เพราะว่ามันเป็นวันเสาร์อาทิตย์นะคะ วันธรรมดาจะไม่เปิดนะคะ ตลาดนี้เหมือนตลาดนัดบ้านเราอะค่ะ ก็จะขายของประมาณนี้ของเก่าหรือว่าตลาดนัดดีๆ อังกฤษนี่เองเลยนะคะ คนเยอะมาก ที่บ้านมีแบบนี้ สวยอะ
ไม่ต้องถ่ายเลยนะเนี่ย
เราจะให้ดูบรรยากาศนะคะ คนก็จะเยอะประมาณนี้ อู้ดอกกุหลาบตรงนู้นสวยเจอดอกกุหลาบนะคะ ทุกคนเห็นไหม สวย เราจะเดินไปเรื่อยๆหอมด้วย เขาบอกว่า หอมมากดอกกุหลาบนะคะ หอม มันก็จะเป็นซุ้มจากนู่นมานี่ คนก็ถ่ายรูปเยอะนะคะ เห็นไหมคะนี่ มันจะมาประมาณนี้ค่ะ หอม ดอกกุหลาบนี้หอมจริง